Play of the match.
เออว่ะทำไม
ก็
pharah หน้าดำ
ปกติ pharah มันก็ตัวดำอยู่ไม่ใช่วะ ทำไมมันมันไม่เป็นฉากที่เมอร์ซี่ยืนหมดอะไรตายอยากวะเอาเอาไอ้คาถาทุบอะ
ก็เลยจะถัดจากไอ้ตาไอ้ตานั้นเลย <laughs> มันยืนเฉยๆด้วยอ่ะ
คือแบบประมาณกูยอมแล้ว
<laughs> มันก็แบบตบตบคลิกขวาตบรัวๆเลย
ประมาณแบบปล่อยเมาส์อ่ะ
โอ้โหเมย์เหมือนเหมือนเมอร์ซี่หมดอะไรตายอ่ะ
คือแบบปล่อยมันปล่อยเมาส์อะเมื่อกี้
เอาเอาไม้เท้าทุบอ่ะ
Thank you.
เอสซีมามา
ตาสองนี่แหละดูเร็วอ่ะ
เออเหมยดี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 
ไปตีบนให้ตีบน
เกนจิเกนจิเกนจิ เปอร์ reaper ซ้าย reaper ซ้ายเลือดน้อยเกินไม่ไม่กล้าเข้า
genji ข้างบนนะ
เฮ้ยโอ้โห
โอ้โห มันชุบมันชุบ ผมจุกว่ะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย Reaper Reaper Reaper
Reaper หลังแล้ว Reaper หลัง
เหมยนี่มันสุดยอดจริง
ไม่ได้ตรงไหนวะเนี่ย เกิดตรงไหนวะ
ๆงงกัน
ทำไมรู้สึกว่าไม่เห็นอะไรเกิดขึ้น
มันได้ใส่เมย์ครับไม่หัวร้อนผมจะบอกอัพคลิปให้ดูทีหลัง
Epic.
โอ้โหทีมรู้โหวตได้ด้วยเฮ้ยอีกหนึ่ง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 
เหี้ยอด
ไม่มันครบพอดีอ่ะเมื่อกี้
No
เฮ้ยอ๋อตกใจจังแรกเรา
ครับ เยี่ยเมมันนี่หว่า
เมย์เมย์ครับเมย์
ทำอะไรของมันวะ
น่าจะมาช่วยยึดกลาง
reaper มา reaper มาขวา reaper มาขวา
โอ้ย reaper บิน
วัดเกิดอะไรขึ้น
ไอ้เหี้ยใครมาวะ
วะเฮ้ยอะไรเกิดอ้าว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 วัด
ตกใจ เหี้ยของแม่งพุ่งตกใจเลยว่า
ตกใจชัดเจ
ไปเคลียร์ด้านหลังมา
เหี้ยแม่ง Charger มา
แต่ว่า
ต้องห้ามห้ามให้มันดันต่อได้นะ
ผมเอา bastion มาแล้วมัน Surprise motherfucker
เฮ้ยเหี้ยนั่นแหละ สวย จบ
เรียบร้อย
โอเคเหี้ย
เออ โอเค
Surprise motherfucker
เหี้ย
โอ้ย เดี๋ยวรุ่นชิบหาย เสมออย่างนี้เลยเลย
ชนะชนะ
Victory
พอชนะเอาเราเอาเราไกลก่อนนี่มา
มันดันมันดันไม่ได้เท่าเรา
มันไม่เขียนอ๋อมันไม่ได้เขียนระยะนี่มา
อืม
ธรรมดามันจะเขียนแต่ระยะไง
มันมัน มันมันนับระยะแล้วไง
มันมันมีพื้นเหลืองๆให้ มันมีพื้นเหลืองๆอยู่
ฮะ
เฮ้ยฮะ
What
lightsaber เมื่อกี้นะ
ตอนไหนวะ
ไม่ของมันของมันที่แบบมันมันมันกันไม่ให้เราเข้าไง
พอของมัน นี่ไงช่วยเพื่อนเออ ไอ้เหี้ย
โก
นิ่งมาก
โอ้ติดแท็บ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  ไอ้พี่
บ้าเอ้ย
โอ้โหแม่มาก
เฮ้ยปีนหนีก่อนอ้าว
อ่ะ
เดี๋ยวแค่นี้ก็ได้เหรอ
แค่เนี้ยพอแล้ว
แค่นี้เหรอ
ก็มันครั้งก่อนมันดันสุดแค่นี้ไง
อ๋อ
ผมนึกว่าเราต้องตามมาถึงจุดแรกซะอีกไม่ต้อง
แค่ดัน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 ชนะมันก็ชนะแล้ว
ไม่ต้องไม่ต้อง เลยของเก่าของมันก็พอ
จบ
แค่นี้ก็ได้เหรอ
มันจะมีความหมายอะไรวะไปดันเป็นสิ่งหนึ่ง ไม่มีความหมายอะไรเลยนะ
แค่นี้ก็ได้เหรอไม่เก่ง
นั้นเราต้องนั้นเราต้องต้องกดแม่งให้ให้อยู่ในหน้าฐานแล้ว
ง้อ
เป็นการเชือดแมนวันนะฮะ
นี่ เฮียสุดยอด
เชือดแมงวัน
เมื่อความเห็นเมื่อความเห็นไม่ตรงกันนะฮะโหวตตัวเองครับ
โหวตตัวเอง <laughs> ทุกคนต่างโหวตเพื่อนตัวเอง